ได้กำหนดเวลาปล่อยแล้วครับขบวนรถโดยสารธรรมดาโอ้โห ขบวนที่ 454 454 จากสุไหงโกลกปลายทางยะลาครับ The Rapid Train number 454 from สุไหงโกลก to Yala
ขบวนใหม่ ทางสุไหงโกลกขบวน ที่ 454 ส่งโดยสารต้นทางสถานีสุไหงโกลกปลายทางยะลา
Passenger by East Train please call the end platform number 1
เมื่อ สถานีสุไหงโกลกไปแล้วจะ หยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถโคกสยาสถานีสุไหงปาดีและสถานีรถเร็วสถานีต่อไปตามลำดับครับ ขอความกรุณาผู้โดยสารอย่าใช้บันไดชันขึ้นลงหรือความต่อระหว่างผู้โดยสารพื้นที่โดยสารและอย่าขึ้นอย่าลงจากรถกำลังเคลื่อนที่ทราบความท่านอาจได้รับอันตรายจากรถได้ครับขอบคุณครับ
ออกจากสถานีสุไหงโกลกไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่ป้ายอยู่รถโคกสยา สุไหงปาดีโต๊ะเดงเจาะบูกิตเจาะไอร้องป่าไผ่ ตันหยงมัด แล้วก็อะไรอีกวะ มารือโบ ที่อยู่รถสโรบูกิตเยแรที่อยู่รถบ้านปาแตลาโลเอ้ย ลาโลก่อนเปล่าวะ